ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ระวังท้องเสียปุ๊บปั๊บ
เว้ย
ตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้ไอ้เจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่กลับออกมา
มีคนตอบว่าราศี
เมษครูอ้วน
ทำไม
คือครูอ้วนดูเป็นคนบอบบาง ดูเป็นคนแบบ สะอ้อแอะอาจจะกินอะไรแล้วเสาะท้องง่าย อะไรอย่างนี้เพราะดูเป็นคนแบบว่าสุขภาพดีแล้วอาจจะกินอะไรผิดสำแดงได้เพราะเขาเป็นคนแบบดูแลตัวเองเนาะอย่างช่วงนี้นะเห็นไหมสวยสะพรั่ง เย็นโยกของโยคะอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีการบางครั้งกินแซ่บบางครั้งอาจจะกินอะไรผิดสำแดงไปอาจจะแบบเสาะท้องแล้วก็ท้องเสียได้
แล้วคุณตอบว่าราศี
พิจิกพี่ผัดไทย
เป็นห่วงคุณผัดไทยมากเพราะว่าคุณผัดไทยเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานเนาะ วัยเราเนี่ยจะต้องมีอะไรจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอ่ะใช่ป่ะเมื่อ2 วันที่แล้วเราไปเจอกันที่กองถ่ายหนึ่งก็แบบบอกว่ามีมะยงชิดคุณก็อยากทานคุณก็หยิบนะแล้วคุณก็ทานอย่างอร่อยอร่อยมากเลยเดี๋ยววันหลังจะฝากไปให้อีกเพราะฉะนั้นระวังนะคะคุณผัดไทยคะพวกเราเนี่ยเป็นพวกที่ว่าตอนนี้ทานอะไรที่มันเป็นจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสาะท้องได้
รู้ใจทุกสิ่งอย่าง
คุณมัมลาคนอีก
ช่วงนี้มีท้องเสียบ้างไหมคะ
ท้องเสียพระเจ้า
ตอบว่ากรกฎตัวเอง
มันไม่ใช่เรื่องยากเลยคำถามข้อนี้ค่ะ
เหรอคะ
ราศีใดที่จะท้องเสียปุ๊บปั๊บดิฉันท้องเสียปุ๊บปั๊บบ่อยมากค่ะ
แล้วลุงลงตอบว่า
ดีเจเขมรัตน์
พฤษภอ๋องดีเจอ๋องนั่นเอง
ทำไมล่ะครับลุงก็เป็นทำนองเดียวกับพี่หม่ำนั่นแหละ มันรู้สึกว่ามันปิ๊บปิ๊บอ่ะมันปิ๊บปิ๊บไม่ถึงกับพดพลาดเหมือนเป็นหวัด เหมือนเป็นหวัดนะมีน้ำมูกไหลนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง
ได้เลยเจ๊เต๋
โอเคกระปิดกระปอย
ได้เลย
ไม่เยอะ
แล้วอ๋องตอบว่าราศีกรกฎ
มัมลาคอนิก
พี่หม่ำอ่องเตือนพี่หม่ำไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วจะเอาอะไรเข้าปากเข้าท้องต้องล้างให้มันสะอาดก่อนเข้าใจไหมจ๊ะแล้วพี่หม่ำเนี่ยเอาจริงๆนะพี่หม่ำเขาเป็นคนเหมือนแบบ
ตะกะตะกาม
นิดนึง เราก็เลยคิดว่าหรือจะเป็นแม่มามอะไรอย่างนี้เขาก็ดูแบบว่ามีเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ไงแล้วเขายังไม่ได้ออกเลยถูกป่ะ
ใช่
ยังไม่ได้ออกเลยอาจจะเป็นที่เขาก็ได้
อาจจะออก
แล้วอองตวนตอบว่า ราศีกรกฎพี่มัมเหมือนกัน เพราะอะไรคะเคยเห็นเขากินมุมมาม
ไม่ครับแต่เขาบอกว่าคนมีความรักมักจะมีความสุขและอยากกินก็เลยแบบว่าเห็นพูดกันอยู่ว่าแบบกำลังมีความรักอยู่แล้วมีความสุขมากก็เลยแบบว่าเป็นห่วงว่า ระหว่างที่เรามีความรักเราอยากจะกินทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแค่แบบถือว่าเป็นการเตือนสติละกันว่าแบบให้ระวังให้ดูแลตัวเองอะไรแบบนี้มากกว่า
เตือนจากรุ่นน้องแต่เขาไม่ได้อยากเข้าไปกินอะไรกับคุณด้วยนะคุณมามคุณไม่ต้องมองเขาแบบนั้น
ค่ะเข้าใจค่ะ
แล้วถ้าพี่มามเขาชวนไปทานกินอะไรด้วยกันอองตวนไปไหมครับ
ผมไปได้กับทุกคน
เห็นไหมได้ยินคาหู
คาหู
แล้วแพรตอบว่าราศี กันย์น้องลำไย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าลำไยเขาขายของอยู่ค่ะเป็นอาหารแล้วก็จะมีพวกปลาส้มปลาล้าแต่ละอย่างเนี่ยมันน่า มาก มันน่าเสียมากๆเลยใช่ปะแล้วมีอะไรขายอีกคะ
มีพวกแหนมกระดูกอ่อนแหนมซี่โครงไส้กรอกทุกอย่างเลย
เห็นไหม
โอ้แต่ละอย่างแซ่บๆทั้งนั้นเนาะ
ใช่แล้วก็กินเองด้วยเห็น
ใช่ใช่
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอาหารเป็นคนที่มีสุ่มเสี่ยงว่าน่าจะท้องเสียค่ะ
เราจะกินตอบว่าราศี ดีเจอ๋อง เพราะอะไรคะ
ว่าคิดว่าน่าจะแบบชอบทานอาหารรสแซ่บ
แซ่บ
มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าท้องเสียได้ง่าย
หรือว่าเขาอาจจะแบบว่า สั่งออเดอร์กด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 แล้วกินอะไรแปลกๆใหม่ๆอาจจะท้องเสียได้
คุณเคยสั่งออนไลน์มากินไหมอ๋อง
น่าจะไม่พลาดเนาะคนนี้
หมายถึงอาหารหรืออะไรครับ
อาหาร
อ๋อถ้าเป็นอาหารสั่งออนไลน์บ่อยมากชอบกินยำชอบกินส้มตำอะไรแซ่บๆแล้วจริงนะเป็นคนท้องเสียบ่อยมากด้วยนะเพราะชอบกินอะไรที่แบบ
แก้ทันไหมอ่ะ
เหมือนร่างกายตัวเองแบบธาตุอ่อนแล้วก็ชอบกินอะไรแซ่บๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เขากินยำกันแบบ 3,000 5,000 เนี้ยหรอ
3,000 5,000 แพงไปปกติ700 800ก็ไปได้แล้ว
ที่พูดทำเป็นเหมือนเล่นกันนะทั้งหมดคือเรื่องจริงทั้งหมด โอเค
มาถึงบอมค่ะแล้วบอมตอบว่าราศี พิจิกพี่ผัดไทย
พี่ผัดไทย
ก็เมื่อกี้ตอนอยู่ห้องแต่งตัวได้ยินเขา พูดเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยเรื่องกินเยอะมาก
โอ้ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ขอโทษ
ครับแล้วก็เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ แล้วไม่รู้พี่ได้กลิ่นไหมเปรี้ยวๆแถวๆเนี้ย
อ๋ออันนั้นก้นหาวครับ
อ๋อก้นหาวเหรอผมว่าน่าจะใกล้ๆแล้วพี่
แล้วพี่ผัดไทยตอบว่าราศี
พิจิก
ตัวข้าพเจ้าเองเพราะอะไรคะ
ก็จริงอย่างครูอ้วนพูดเลยค่ะ คือเป็นคนท้องเสียบ่อยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเพราะท้องเสีย แล้วก็เคยท้องเสีย เข้าโรงพยาบาลและต้องถึงขั้น ICU
คนเราท้องเสียเข้า ICU เลยเหรอ
คือมันเข้ากระแสเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันไปกันใหญ่เลยอย่างเงี้ยด้วยเหตุว่าท้องเสีย
กินอะไรรู้ไหมพี่
เอาอย่างนี้นะในอาหารทั่วไปอ่ะมันก็มีแบคทีเรียมีอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนธาตุหนักธาตุเบาอย่างที่เขาเรียกกันเนาะแต่พี่อ่ะในลำไส้เรามันจะขดไปขดมาใช่แล้วมันมีบางมุมบางแง่งอ่ะมันจะมีตัวแบคทีเรียบางอย่างที่มันออกไม่หมดอะค่ะมันยังอยู่พอมันไปเจอกันมันก็จะกรอบเป็นป่วยเกี่ยวกับท้องเสียอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นราศีเราเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การกินแล้วก็ท้องเสียง่ายๆเรา
ก็คือเราเป็นดวงเรื่องท้องเสียเนาะถึงขั้นท้องเสียเข้า ICU นี่ก็หนักเนาะ
หนักนะ
แล้วพี่สมจิตตอบว่าราศี พฤษภ
ครับดีเจอ๋องครับ
ดีเจอ๋องนะคะ
ครับเพราะผมดูแล้วเขาเป็นคน ถ้าอะไรคนสำอางอะ ดูอย่างเงี้ยเขาอาจจะพูดจาแข็งแรงดูดันแต่จิตใจด้านในเขาอ่อนไหว
ค่ะ
แล้วก็อะไรที่ปะทะร่างกายเขาอาจจะ แพ้ง่าย อะไรง่ายดีเจอ๋องครับดีเจอ๋องครับ
โอเคงั้นไปที่น้องลำไยค่ะ ลำไยเอง
แล้ว
เอาลำไยเป็นคนท้องเสียบ่อยเหรอ
หนูเป็นคนกินอาหารรสจัดค่ะแล้วก็เป็นคนชอบกินพวกส้มตำยำอะไรเผ็ดๆแซ่บๆอ่ะผลไม้รสเปรี้ยวจะชอบกินมากแล้วแบบขนมจีนรสจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดพอกินเผ็ดปุ๊บเนี่ยกินน้ำตาม พอกินน้ำตามปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าเหมือนต้องเข้าน้ำค่ะจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างบ่อยกินแล้วก็กินน้ำกินแล้วก็กินน้ำแล้วกินแบบหยุดไม่ได้กินเรื่อยๆกินทุกอย่างกินทั้งวันค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเอง
ค่ะแต่ผู้หญิงนะเรื่องอาหารรสจัดเรื่องอาหารรสเปรี้ยวอะไรเงี้ยโอ้โหหยุดไม่ได้
เพราะอร่อยกันเนอะ
ใช่ผู้หญิงชอบก็จะแลกด้วยการท้องเสีย
มา
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังท้องเสียปุ๊บปับคือราศี
คือราศี
ราศี ราศี พักโฆษณาสักครู่ครับ
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G นิสสันอเมร่าสปอร์ตเทคใหม่ และลิน Property ดร.จิว G5 Essence Plus
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังท้องเสียปุ๊บปับคือราศี
คือราศี
ราศี ราศี เมษครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังท้องเสียปุ๊บปั๊บได้แก่ชาวราศีเมษคือเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจกันอย่างนะว่า อาหารเนี่ย มันมีลักษณะของความอาจจะไม่สะอาด แล้วก็ปนเปื้อนสารพิษด้วย มันมาจากอะไรอ่ะ มันมาจาก พืชผักผลไม้ต่างๆแล้วก็การปรุงแต่งเนี่ยรวมถึงบางทีแบบแช่ไว้อ่ะมันต้องรับประทานต่อมาอุ่นทุกราศีก็ต้องดูนะเรื่องอาหารแต่สำคัญเลย เมษ มันจะเกิดอาการนำไปสู่การท้องเสียแล้วปุ๊บปั๊บคือดาวศุกร์เนี่ยตอนนี้โคจรอยู่ในมุมที่เป็นมรณะกับชะตาดาวศุกร์เนี่ยมันคือเรื่องของอาหารปากท้องช่องท้องมันจะเจอสิ่งที่เป็นพิษและทำให้เกิดการ ท้องเสียก็เตือนให้ต้องระมัดระวังดังนั้นในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังรวมถึงต้องเตรียมเรื่องของยาหรือว่า สิ่งที่เขาเรียกยาสามัญประจำบ้านนะมันมีนะคุณก็ต้องเตรียมการเอาไว้ไม่ใช่ว่าปวดท้องท้องเสียตอนตีหนึ่งแล้วมันมีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อเพื่อให้ข้อมูลเพื่อการระวังป้องกันเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ระวังท้องเสียปุ๊บปั๊บได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้ไอ้เจ็บอีหลีอยากให้
ไปเตือนผัดไทยนะไปเตือนพี่ผัดนะกลายเป็นตัวเองไปซะนี่
เป็นห่วงคนอื่นนะ
นะ
ไม่แต่ครูนะก็เป็นคนชอบสรรหาของกิน
ก่อนอื่นหุ่นครูสวยขึ้นทุกวันแบบโหเชฟแบบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลย
น้ำหนักลงกี่กิโลตั้งแต่แบบตอนที่ตั้งใจจะลด
อ้วนเคยน้ำหนักประมาณ65ตอนที่ค่อนข้างเยอะมากหน่อยนะคะแต่น้ำหนักเนี่ยมาลงวูบเลยในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาที่แม่เริ่มป่วยธันวามกรากุมภาตอนช่วงนั้นประมาณ3เดือนนั้นน่ะน้ำหนักลงมาอยู่ที่ประมาณสัก48
โหลงไป10กว่าโลนะ
ลงค่ะ
แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงค่ะเพราะว่าพอหลังจากที่เราคุณแม่ดีอะไรต่างๆขึ้นแล้วเราก็เริ่มกลับมาเพื่อเราจะต้องออกกำลังกายเพราะ3เดือนที่หยุดไปเนี่ยบอกได้เลยนะทุกอย่างเลยมันอยู่ที่จิตใจของมนุษย์จริงๆนะคะถ้าจิตใจของเราเนี่ยมันตกฮวบลงไปเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันไปหมดเลยนะ มันจะซูบลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยทานก็ไม่ได้น้ำก็ไม่ดื่มนอนก็หลับแต่ไม่สนิทเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยมันจะ ใช้คำอื่นไม่ได้นอกจากซูบเลย หลังจากนั้นเราก็จะต้องตั้งสติแล้วก็กลับมาเพื่อจะต้องมาดูแลตัวเองก่อน
เหมือนตอนสาวๆนะครูเนี่ยนะหุ่นก็ไม่ต่างจากตอนสาวๆนะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ วันนั้นที่ไปถ่ายรายการแล้วเอาเสื้อเก่ามาใส่ไอ้ ภูมิใจอะค่ะใส่ได้แล้วก็ที่สำคัญที่ภูมิใจมากกว่ากันคืออะไรรู้ไหม เอาชุดประกวดของเมื่อสมัยที่เราประกวด
30 กว่าปี 40 ปีที่แล้ว
เอามาลองใส่ดูเพื่อความสะใจโอ๊ยตายแล้ว
ใส่ได้
ใส่ได้
นี่ก็เป็นยุคที่คุณจตุรงค์นะครับ ชื่นชอบ
อะไรอ่ะ
ขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อยโอ้ย นี่เลยตอนนั้นอะทวินหามากทวินหามา
ทวินหา
นี่อันนี้เก่ามากจริงนะเนี่ย
โอ้
ยตายแล้วนี่แบบตั้งแต่เดวันเข้ามาในวงการเลยมั้งเนี่ย
ตอนนั้นประกวดครูชนะตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ19ค่ะ
อายุ19
ใช่ปี 2523
ยังไม่เกิดนะฮะ ยังไม่เกิดนะฮะครูชนะเลิศนะฮะ แล้วก็เป็นแชมป์ระดับเอเชียในเอเชียทั้งหมดครูเนี่ยชนะที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นไม่ได้ไปเพราะว่ามีผัวก่อนนะครับนอกไม่ได้ไป เอาไม่เกี่ยว
ตอนที่ประกวดไม่เจอเมียผมแล้วครับตอนนั้น
ตอนเมียพี่ประกวดด้วยเหรอ
ผมประกวดอยู่นะฮะ
ฮะ
เมียผมประกวดพร้อมคุณอ้วนนี่แหละ
เมื่อประกวดทำอะไรฮะ
อธิดาผ้าโหลอธิดาผ้าโหลให้
ของเขาร้องเพลงไอ้บ้า
แบบว่าคือตอนนี้ครูดู
เฮ้ยจริงๆ
สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีเพราะว่าครูดูแบบแจ่มใส
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครูอ้วนโชว์เพลงที่ไปชนะให้ฟังสักนิดสิคะ
If you go away, if you go away on the summer day, then you might as well take the sun away. All the birds that flew in the summer sky, when the love was new and our hearts were high, when the day was young and the night was long, and the moon stood still for the night song.
นี่ร้องในหน้ากากนะโอ้โหแล้วใส่ไมค์นี่นะแบบโอ้โหแล้วเพลงนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะยากด้วยนะครับ
มันท่องเหมือนกลอนไปหมดเลยอ่ะมันต้องยาว
เนอะคือถ้าเขาเรียกต้องใช้อารมณ์ล้วนๆ
ใช่ใช่
นะไม่งั้นนี่มันจะดูแบบไม่เพราะเลยใช่
ค่ะแล้วข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก1คนนะคะนั่นก็คือพีทพลเพราะฉะนั้นพีทพลตอบถูก2ข้อรับทองไปเลย
เรื่องอาการท้องเสียของอ้วนเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักเลยแต่ที่เนี้ยพอถูกทักแบบนี้แล้วเนี่ยสงสัยช่วงนั้นคงจะต้องเป็นช่วงที่อยากทานอาหารนอกรีดแล้ว <laughs> ต้องระมัดระวังแล้วล่ะค่ะขอบคุณหมอลักษณ์นะคะก็ต้องบอกกับราศีเมษทุกๆคนเลยนะว่าต้องระมัดระวังมันเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะท้องเสียได้เยอะมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย และพี่พลนะคะก็คือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทยเชิญลิซ่าค่ะ
นี่ รับไป10,000
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้ แล้วพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้